สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ ภาพของนางผ่องพรรณ จันทร์โอชาภริยาของพลเอกปรีชาจันทร์โอชาปลัดกระทรวงกลาโหมที่มีการแพร่กระจายอยู่ในโลกของโซเชียลมีเดียนะครับ มีลักษณะเหมือนเป็นผู้บังคับบัญชาของนายทหารอีกคนหนึ่งที่เดินทางไปเปิดฝายผ่องพรรณพัฒนานะครับ โดยถูกมองว่าเป็นการใช้ทรัพย์สินของกำลังพลของกองทัพรวมทั้งภาพพฤติกรรมของพลเอกปรีชาจันทร์โอชารวมทั้งนางผ่องพรรณ จันทร์โอชาที่อาจจะเข้าข่ายหมิ่นเบื้องสูงรวมอยู่ด้วยหรือไม่นะครับ หลังจากที่ภาพเหล่านี้ถูกแพร่กระจายไปในโซเชียลมีเดียมาระยะหนึ่งนะครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยก็ได้เดินทางเข้าไปยื่นหนังสือถึงปปช.นะครับในเรื่องนี้ เพราะเห็นว่านางผ่องพรรณ จันทร์โอชานั้นไม่ได้เป็นข้าราชการในสังกัดกระทรวงกลาโหม การแสดงตนเป็นผู้บังคับบัญชาทหารรวมทั้งการใช้ข้าราชการทหารในกิจกรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับกองทัพนั้นจะมีความเหมาะสมหรือไม่ เป็นการใช้ทรัพยากรของทางราชการเพื่อประโยชน์ส่วนตัวหรือไม่นะครับ รวมทั้งจะเป็นการเข้าข่าย ละเลยหรือทุจริตต่อการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา สี่ ของพรบประกอบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือไม่นะครับ รวมถึงเรื่องของพฤติกรรมที่อาจจะไม่เหมาะสมอาจที่จะเข้าข่ายหมิ่นเบื้องสูงด้วยเหมือนกันนะครับ พฤติกรรมดังกล่าวนี้สามารถที่จะเอาผิดตามปปช.ตามกฎหมายของปปช.ได้ในลักษณะไหนอย่างไรนะครับ วันนี้จะพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์กับคุณศรีสุวรรณ จรรยานะครับ เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะครับ สวัสดีครับ คุณศรีสุวรรณครับ
ครับ สวัสดีพี่จอมครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ขอบ ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติร่วมรายการ พฤติกรรมของ
ครับ
คุณผ่องพรรณถ้าจะว่าไปแล้วจะเอาผิด ได้ในลักษณะไหนอย่างไรกับกฎหมายปปช.ครับ
คือกฎหมายปปชในมาตราสี่เนี่ยได้ได้บัญญัตินะฮะ ถ้อยคำว่าทุจริตต่อหน้าที่เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับท่านหมายถึงว่าข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย ได้กระทำการหรือละเลยการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ในทางที่ เขาเรียกว่าเอื้อประโยชน์ให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งไม่ใช่ราชการนี่นะฮะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นพฤติการที่เข้าข่ายการทุจริตต่อหน้าที่ดังนั้นการที่ คุณผ่องพรรณ จันทร์โอชาเนี่ย ซึ่งโดยสถานะก็เป็นเพียงแค่ภริยาของพลเอกปรีชาจันทร์โอชานะครับ แล้วก็มีตำแหน่งเป็นนายกสมาคมภริยาสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมซึ่งคุณปรีชาเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ
ครับ
แต่ว่าสมาคมนี้มันก็เป็นเพียงสมาคมของเอกชนธรรมดาซึ่งจดทะเบียนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ทั่วไป
อ๋อ ครับ
ก็เหมือนสมาคมทั่วไปมูลนิธิทั่วไปในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
งั้นไม่ใช่เป็น ส่วนหนึ่งส่วนใดของ หน่วยงานราชการของสังกัดกระทรวงกลาโหมนะฮะ
ครับ
ดังนั้นการที่ คุณผ่องพรรณเนี่ยนะครับได้ไปดำเนินกิจกรรม จะอ้างว่าสร้างฝายเฉลิมพระเกียรตินะฮะหรืออย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ภาพ ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญเนี่ยมันปรากฏผ่าน สื่อสารมวลชน
ครับ
ที่สำคัญก็คือภาพเหล่านี้เป็นภาพที่ เว็บไซต์ของสมาคมภริยาสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเอามาเผยแพร่
อือฮึ
นะครับซึ่งใครๆก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของของสมาคมนี้ได้
ครับ
ก็จะเห็นภาพ รูปของคุณผ่องพรรณ จันทร์โอชาเนี่ย ติดหลาใหญ่โตเลยนะครับบริเวณที่จะทำ
ใช่ครับ อืม
ฝาย
ครับ
น้ำล้นเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเอ๊ะคุณผ่องพรรณเนี่ยและในในรูปกิจกรรมซึ่งมีประมาณเกือบยี่สิบรูปเนี่ยนะครับในเว็บไซต์ของสมาคมภริยาเนี่ย
ครับ
มันก็มีทหารหลักๆเจ้าหน้าที่ราชการนะครับไป อยู่ในกระบวนการไม่ว่าจะเป็นการเอื้อประโยชน์ไปช่วยทำงานที่อะไรด้วยทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งผมเห็นว่า เจ้าหน้าที่ทหารก็เป็น เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐกินเงินเดือนจากภาษีของประชาชน
อือฮึ ครับ
นะฮะแต่ว่าดูรูปผลงานที่ออกมาเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงการการผลงานของคุณผ่องพรรณผลงานของสมาคมภริยา ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับกระทรวงกลาโหมกับราชการไทยเลย
อืม ครับ
นี่น่าจะเป็นเรื่องที่ขัดต่อกฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายของปปชนะฮะโดยชัดเจน
ครับ
ในขณะเดียวกันถ้าสืบค้นต่อไปเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าคณะภริยาทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งคุณผ่องพรรณเนี่ยได้เดินทางโดยเครื่องบิน ของกองทัพอากาศนะฮะ เป็นเครื่องบินฟรีเพราะว่าในเว็บไซต์ของของสมาคมภริยาก็เขียนว่าได้รับการอนุเคราะห์จาก จากกองทัพอากาศในการ เดินทางทั้งไปจากกรุงเทพแล้วก็ถึงเชียงใหม่แล้วก็จากเชียงใหม่มากรุงเทพ
ครับ
นะฮะทั้งสองวัน
อือฮึ
ซึ่งมันก็เป็นหลักฐานชัดเจนว่า เป็นการนำทรัพย์สินของทางราชการเนี่ยมาเอื้อประโยชน์เพื่อ เพื่อคุณผ่องพรรณเพื่อสมาคมภริยาสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมโดยชัดเจนนะฮะนี่เป็นประเด็นที่สองประเด็นที่สามที่ผมร้องเรียนต่อปปชก็คือ
อืม
คุณผ่องพรรณเองก็ไปทำกิจกรรมหลายกิจกรรมนะครับ
ครับ
มีกิจกรรมหนึ่งก็คือการแจกแท้งน้ำนะครับ
อือฮึ
ให้กับ กำลังพลของ ของสำนักงานของทหารนะครับ
ครับ
ซึ่ง ในแท้งน้ำนั้นก็เขียนไว้ชัดเจนว่า ได้รับการบริจาคโดยคุณผ่องพรรณ จันทร์โอชา นายกสมาคมแม่บ้านภริยา
อืม ครับ
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะฮะ
อือฮึ
แล้วก็อีกแท้งหนึ่งก็เป็นชื่อของ พลเอกปรีชา จันทร์โอชาปลัดกระทรวงกลาโหมนะฮะเป็นผู้มอบ
ครับ
ซึ่ง ผมก็ดูในใน รายละเอียดทั้งหมดแล้วเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ที่ กระทรวงกลาโหมเขาเป็นคนดำเนินการแต่เหตุใดแท็งก์น้ำนั้นจึงเป็นแท็งก์น้ำซึ่งปรากฏชื่อของคุณผ่องพรรณ จันทร์โอชาซึ่งคุณผ่องพรรณไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่อะไรในในกระทรวงกลาโหมนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะฮะ
อืม ครับครับ
ส่วนประเด็นที่สี่เนี่ยก็คือคุณผ่องพรรณเนี่ย ไปทำพิธี มอบ เปิดป้ายเข้าใจว่าเป็น โครงการ เขาเรียกว่าโครงการ
ฝายเหรอฮะ
ศูนย์ส่งเสริม
อ๋อ
ความรู้สะอาดนะฮะศูนย์ส่งเสริมความรู้สะอาด
อ๋อ
ซึ่งศูนย์นี้ก็เป็นศูนย์ที่ อยู่ภายใน เขาเรียกว่าโรงงานวัตถุระเบิดที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ครับ
ซึ่งศูนย์นี้จะเป็นศูนย์ที่จะทำขึ้นเพื่อให้ บุตรหลานเยาวชนของของ เจ้าหน้าที่ทหารนะครับ ได้มาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการแสวงหาความรู้เป็นห้องสมุดเป็นมุมเด็กเล่นเป็นอะไรพวกนี้
ครับ
แต่ว่า บริเวณหน้าอาคารเนี่ยเขียนป้ายไว้ชัดเจนว่า เป็นอาคาร คุณผ่องพรรณ จันทร์โอชานายกสมาคมสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
อืม
แล้วเขียนว่าเป็นผู้ดำริให้ก่อตั้งศูนย์ส่งเสริมความรู้สู่อนาคต
ครับ
ตรงนี้แล้วก็มีรูปของคุณผ่องพรรณใหญ่โตละโอฬารเชียว
อืม
ซึ่งผมเห็นว่าเอ๊ะคุณผ่องพรรณก็เป็นแค่ ประชาชนคนธรรมดาทั่วไปนะครับ การเอาชื่อของคุณผ่องพรรณเอารูปคุณผ่องพรรณไปปรากฏอยู่ในอาคารนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นดำริของคุณผ่องพรรณแต่ว่ามันเข้ามาจากภาษีประชาชนมาจากงบประมาณของรัฐซึ่งผ่านไปยังกระทรวงกลาโหมเนี่ยโดยชัดเจน
ครับ
นั้นการกระทำของคุณผ่องพรรณเนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ย ผมคิดว่าเป็น เป็นเอ่อเป็นการละเลยหรือจงใจละเลยการปฏิบัติหน้าที่ของผู้บังคับบัญชาซึ่งแน่นอนครับ ผู้บังคับบัญชาของกระทรวงกลาโหมเบอร์หนึ่งในระบบราชการก็คือปลัดกระทรวงกลาโหมก็คือคุณปรีชา จันทร์โอชา
ครับ
งั้นเมื่อมีพฤติกรรมอย่างนี้เกิดขึ้นคุณปรีชาก็ต้องเข้าข่ายการละเลยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปล่อยให้มีการนำทรัพย์สินของทางราชการหรือบุคลากรของราชการก็คือเจ้าหน้าที่ทหารนี่นะครับไปเอื้อประโยชน์ในการดำเนินกิจกรรม
อือฮึ
ใดๆของสมาคมภริยาสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมซึ่งก็เป็นเอกชนธรรมดา
ครับ
งั้นก็น่าจะเข้าข่ายเป็นการทุจริตต่อหน้าที่เรื่องเหล่านี้ผมเห็นแล้วไม่ไม่อาจนิ่งเฉยอยู่ได้
อืม ครับ
ก็เลยต้องนำความนี้ไปร้องเรียนต่อคณะกรรมการปปช เพื่อให้ ไต่สวนเพื่อ นำไปสู่การลงโทษผู้ที่เกี่ยวข้องซึ่งผมก็ร้องเรียนไปทั้งหมดสี่คนด้วยกันนะครับ
ครับมีใครบ้างครับ
คนที่หนึ่งก็คือ พลเอกปรีชา จันทร์โอชาปลัดกระทรวงกลาโหม
อือฮึ
คนที่สองก็คือพลอากาศเอกตรีทศสมแจ้งในฐานะเป็นผู้บัญชาการทหารอากาศ
อืม
นะครับคนที่สามก็คือพลโทสริพงษ์วงศ์ขันดีนะครับก็กรมการพลังงานทหารนะครับ สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
อืม
คนที่สี่ก็คือพลตรีพิสิทธิ์สิงห์ราชัยนะฮะผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือนะครับ
ครับ ครับ
สังกัดศูนย์การปฏิบัติการป้องกันประเทศและพัฒนาและพลังงานทหาร
อืม
กรมการพลังงานทหารสำนักปลัดกระทรวงกลาโหม
ครับ
ทั้งสี่ท่านนี่เกี่ยวข้องกับการเอื้อประโยชน์อำนวยการนะครับให้กับคณะของคุณผ่องพรรณ จันทร์โอชาทั้งสิ้นทั้งเรื่องฝายทั้งเรื่องแจกแท้งน้ำทั้งเรื่องทำป้ายศูนย์เยาวชนนะครับ
อืม
ต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งผมคิดว่า
ครับ
เป็นการเป็นเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะถูกต้องและไม่เหมาะสมนะครับ
อืม ครับครับคุณศรีสุวรรณครับพอจะทราบไหมฮะว่าสมาคมภริยาข้าราชการสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมเนี่ยมีกฎระเบียบอะไรที่กระทรวงกลาโหมรองรับอยู่ไหมฮะกฎหมายหรืออะไรที่มันมันทำได้โดยโดยระเบียบของกลาโหมมีไหมฮะ
เท่าที่อ่านพระราชบัญญัติเกี่ยวกับ พระราชกฤษฎีกาจัดตั้งกระทรวงกลาโหมมันก็ไม่ได้มี กฎหมายใดๆที่จะ ที่จะระบุไว้ชัดเจนนะครับว่า
อ๋อ ครับ
กระทรวงกลาโหมมีสิทธิ์ที่จะตั้งสมาคมภายใต้สังกัดนะครับ
อือฮึ
ซึ่ง ซึ่งโดยโดยทั่วไปมันก็ไม่มีอยู่แล้วทุกกระทรวงทบวงกรมก็ไม่มีใคร ที่จะระบุ ข้อกฎหมายนี้ไว้ในพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งองค์กร หรือหน่วยงานของตัวเองนะครับ
ครับ อือฮึ
เพราะส่วนใหญ่ก็มักจะไปใช้ หรือส่วนใหญ่หรือไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดก็จะต้องไปใช้กฎหมายก็คือตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยมูลนิธิสมาคมก็คือใครก็ได้ที่
อืม
รวมตัวกันแล้วก็ไปจดแจ้งนะจะตั้งเป็นชื่อสมาคมแล้วก็มีวัตถุประสงค์ชัดเจนออกข้อบังคับมาก็เท่านั้นเอง
อืมครับ
นะครับงั้น สมาคมภริยาสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมก็เป็นเพียงบุคคลที่ จะมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรก็แล้วแต่นี้แต่ว่าอาจจะเป็นเหล่าหมู่ภริยาของผู้ที่ มีตำแหน่งแห่งหนในสังกัดกระทรวงกลาโหมก็ไปจดแจ้งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้นะครับงั้นจึงไม่มีส่วนใดหรือกฎหมายฉบับใดที่จะไปผูกพันหรืออ้างสิทธิ์ในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมได้ครับ
อืม ครับ อืมครับนอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยมันก็มีข่าวออกมาอย่างศูนย์บางสำนักข่าวบางแห่งก็มีการรายงานเรื่องของกรณีการส่อเข้าทุจริตด้วยเหมือนกันกรณีลูกชายของพลเอกปรีชาจันทร์โอชาใช่ไหมฮะที่ถือหุ้นอยู่ในบริษัท
ครับ ครับ
รับเหมาก่อสร้างแล้วก็มีการได้งานก่อสร้างหลายแห่งในกองทัพภาคสามอันนี้จะจะยื่นร้องด้วยไหมครับหรือให้ปปชตรวจสอบต่อไปด้วยหรือไม่อย่างไรครับ
ครับ ครับ ผมผมผมเอ่อก็เพิ่งได้รับทราบข่าวเมื่อวานนี้เหมือนกันเรื่องนี้นะครับหลายคนก็ส่งข้อมูลมาให้ผมอยู่
อ่าฮะ ครับ
ก็ขออนุญาตตรวจสอบ รายละเอียดสักนิดหนึ่งว่าจะเข้าข่ายเป็นเรื่องของการฮั้วประมูลนะตามกฎหมายฮั้วประมูลหรือเปล่าหรือเข้าข่ายเป็นเรื่องของการผิดจริยธรรม
อืม อื
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือหรือผู้ดำรงตำแหน่งข้าราชการในสังกัดกระทรวงกระทรวงกลาโหมหรือเปล่าต้องขออนุญาตตรวจสอบนิดหนึ่ง
อืม ครับครับ
ถ้าตรวจสอบแล้วเข้าข่ายนะครับว่าเป็นเรื่องผิดจริยธรรมหรือเข้าข่ายเป็นเรื่องของการผิดกฎหมายตามพรบปปชปีสองห้าสี่สองแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยก็คงต้องไปยื่นตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม ครับ ครับ ยัง เอ่อ ทางพลเอกปรีชาเองก็ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้แน่นอน ซึ่งก็ต้องถูกปฏิเสธ หมายถึงว่าก็คงจะ จะปฏิเสธเรื่องนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าในกระทรวงกลาโหมเองก็ออกมาปฏิเสธเหมือนกันนะฮะว่านี่เป็นการพยายามที่จะใส่ร้าย เอ่อ ปลัดกระทรวงกลาโหม จากการที่นายทหารบางคนอาจจะผิดหวังในเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้าย อาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อ คุณผ่องพรรณเองก็อาจจะดุดันหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้มันเป็นดูแล้วมันเป็นลักษณะของการพยายามที่จะใส่ร้ายปลัดกระทรวงไหมฮะ
ผมผมผมคิดว่าคนที่ ให้ข้อมูลหรือออกมาสัมภาษณ์นะครับคงไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำการบ้านมามั้งฮะ
อ๋อ <chuckles> ครับ
หรือหรือออกมาพูดในลักษณะของเฉลี่ยมากเกินไปหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับที่ปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ปรากฏอยู่ใน เฟซบุ๊ก เอ่อ ทวิตเตอร์ เหล่านี้นะในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ย
ครับ
เป็นข้อมูลที่ออกมาจากเว็บไซต์ของสมาคมภริยาสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมทั้งสิ้นนะครับ
อืม ครับ
รูปต่างๆที่ที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นรูป รูปที่ไปยืนอยู่บนพรมรูปที่เธอนั่งเก้าอี้แล้วคนรายล้อมรูปที่ไป ทำกิจกรรมที่ฝายไปมอบแทงน้ำอะไรต่างๆเหล่านี้อยู่ในเว็บไซต์ของสมาคมภริยาทั้งสิ้น
อืม
นะครับรวมทั้งรูปที่ไปนั่งอยู่บนเก้าอี้ งานศพของของท่าน ที่เสียชีวิตไปจาก
ครับ
การตกเครื่องบินนี่นะฮะ
ครับ ครับ
ก็ก็เป็นรูปที่มาจากสมาคมภริยาทั้งสิ้นผมคิดว่าไม่มีใครที่จะเอารูปเหล่านี้มาเพื่อดิสเครดิตหรอกครับเพราะท่านเป็นรูปเหล่านี้มาจากเว็บไซต์ของของสมาคมภริยาเอง
อืม
ผมคิดว่าคนที่เขาไปเห็นเนี่ยเขาเขาเห็นว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมและอาจจะผิดกฎหมายเขาก็เลยเอามาเผยแพร่ให้สาธารณชนได้รับรู้กัน
ครับ
กว้างขวางมากยิ่งขึ้น
อืม
และบังเอิญผมเองก็เห็นอยู่ในในเว็บไซต์เหล่านี้ที่เขาเผยแพร่กันผมก็ไปเจาะข้อมูลในสมาคมนี้ก็ก็มีรูปเหล่านี้ชัดเจนมีรายละเอียดบอกกล่าวไว้ถูกต้อง
ครับ อือฮึ
นะครับยันจะไปอ้างว่ามีคนพยายามมาดิสเครดิตอย่างนั้นอย่างนี้ผมคิดว่า คือแก้ตัวไปแบบน้ำขุ่นๆโดยที่ไม่ได้ทำการบ้านอะไรมาของผู้ให้ข้อมูลนะครับ
อืม ครับ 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 นอกเหนือจาก เอ่อ สองสาม ประเด็นที่ว่ามานี้แล้วเนี่ย ภาพที่ออกมาในโลกโซเชียลมีเดียก็มีการเอาไปวิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นเหมือนกับว่าเป็นการทำตัวเองเทียบฐานะเป็นเชื้อพระวงศ์ด้วย อันนี้จะดูแล้วภาพทั้งหลายที่ออกมาจะมี
ครับ
เอ่อ ความสุ่มเสี่ยงที่จะโดน มี มี มีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการหมิ่นสถาบันไหมครับ
เรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นผู้ที่ครองอำนาจเนี่ยอยู่ในฝากฝั่งหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยเข้าข่ายนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสองโดยชัดแจ้งนะครับ
<chuckles> ครับ อืม ถ้า สิบสอง ใช่ครับ
ครับ
อืม ทำไม
แต่ว่าณวันนี้เนี่ย
ครับ
คุณจอมก็ต้องทราบว่า คุณปรีชาเองก็เป็นน้องชาย ท่านท่านหัวหน้าคสช
อ่า
นะน้องชายนายกรัฐมนตรี
ครับ
ดังนั้นข้าราชการที่เกี่ยวข้องที่ดูแลเรื่องของความมั่นคงที่ดูแลเรื่องของการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเนี่ยผมคิดว่าคนเหล่านี้คงไม่กล้าที่จะมาดำเนินการใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงเนี่ยฉะนั้น
อืม ครับ ครับ
เรื่องเหล่านี้ผมคิดว่าปล่อยให้เป็นสนิมเกิดเป็นเนื้อในตนในการที่ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์ณวันนี้คนก็นำมาวิพากษ์วิจารณ์กันถล่มไปหมด
อืมอืม
ในเฟซบุ๊ก ใน Twitter ในเว็บไซต์ต่างๆคนเขาก็ตำหนิแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างรุนแรงนะครับซึ่ง
ใช่ครับ อือฮึ อือฮึ อืม
คำวิจารณ์เราก็ไม่อาจจะมาพูดได้นะฮะเดี๋ยวก็เป็นการเข้าข่ายเข้าไปอีก
ใช่ครับ ครับ
ว่าอย่างไรเสียผมยังยืนว่าว่าพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นก็เหมือนเป็นสนิมเกิดเนื้อในตน
อือฮึ
ในที่สุดความน่าเชื่อถือความไว้เนื้อเชื่อใจที่หลายคนเคยมีต่อคณะ ของของของท่านเหล่านี้เนี่ยนะฮะก็น่าจะแทบจะมลายหายหมดสิ้นไปแล้วนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ เมื่อกี้ทางคุณศรีสุวรรณเองก็บอกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเป็นในยุคของคุณทักษิณเอง ซึ่งกรณีนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นกับคุณทักษิณสมัยที่เป็นนายกใช่ไหมครับทำพิธีในวัดพระแก้ว
ครับ
แล้วก็มีองคมนตรีท่านหนึ่งก็ออกมาตำหนิว่าไม่เหมาะสม
ครับ
แล้วก็มีการ เอ่อ ดำเนิน
ครับ
ฟ้องร้องกันไป แต่ว่าถึงตอนนี้ไม่มีองคมนตรีคนไหนออกมาใช่ไหมฮะ
ครับ
ยังไม่มีประเด็นนี้
ใช่ครับ
<chuckles> ครับ แล้วก็ มีองค์กรพิทักษ์สถาบันก็ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วย คิดว่าเป็นเพราะอะไรอะครับ
เพราะ เขาอาจจะ ก็อาจจะมีลักษณะเป็นลูกหน้าปัดจมูกกันนะฮะก็เลยไม่กล้าที่จะดำเนินการใดๆ
อ๋อ ครับ ครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย คุณศรีสุวรรณคงจะทราบว่าคุณ เอ่อ พลเอกปรีชาเองเนี่ยก็ออกมา พูดในทำนองที่ว่าไม่สะทกสะท้านกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลย ไม่ ไม่สนใจกับเรื่องนี้ เพราะว่าไม่มีผลอะไรทั้งนั้น เป็นเรื่องของ เอ่อ การกลั่นแกล้งกัน หรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ ไม่จริงอะไรต่างๆ ในข้อกล่าวหาทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย
ครับ
อันนี้คิดว่าสุดท้ายแล้วการตรวจสอบ
ครับ คือจะจริงหรือไม่จริงเนี่ย
ครับ เชิญฮะ
คือจะจริงหรือไม่จริงผมคิดว่าก็คงต้องให้องค์การอิสระเหล่านี้ตรวจสอบไป
อืม
ในระยะหนึ่งนะครับ
ครับ
ผลการตรวจสอบเป็นอย่างไรก็ก็แล้วแต่นะครับ
อือฮึ
ผมเองก็ไม่ได้ไม่ได้ให้ความ ให้น้ำหนักกับองค์กรเหล่านี้มากมายนะแต่เพียงแต่ว่าต้องทำไปตามหน้าที่ตามครรลองที่ที่กฎหมายกำหนดนะครับ
ครับ อือฮึ อืม
เรื่องของคุณปรีชามีหลายประเด็นที่ผมเคยร้องเรียนไปนะครับ เมื่อเมื่อองค์กรอิสระต่างๆมีความเห็นเป็นอย่างไรแล้วเนี่ยสุดท้ายผมจะนำเรื่องเหล่านี้ไปฟ้องร้องต่อศาลนะครับ
อือฮึ
เพื่อให้ศาลได้วินิจฉัยเป็นเป็นครั้งเป็นที่ให้ให้เป็นที่สุดนะครับ
อืม
ว่าสิ่งที่ผมได้ร้องเรียนไปเนี่ยมัน ชอบด้วยกฎหมายหรือขัดต่อกฎหมายหรือไม่
ครับ
โดยเฉพาะก่อนหน้านี้ผมก็เคยร้องเรียนที่ ลงนามคุณปรีชาลงนามให้ลูกชายมาเป็น
อ่า
นายทหารนะครับ
ครับ
สังกัดกองทัพภาคที่สามเนี่ย
คือ
ซึ่งผมผมดูข้อกฎหมายอย่างไรมันก็ผิดชัดเจนอยู่แล้วแต่ณวันนี้ก็ดูเหมือนว่า
อือฮึ
หลายคนจะจะไม่ได้ให้ความสนใจคุณปรีชาก็ออกมาพูดว่าใครๆเขาก็ทำกัน
อืม อ่าครับ
ซึ่งผมคิดว่าณวันนี้มันมันมัน ถูกโฆษณาแล้วก็พูดกันมาอย่างต่อเนื่องว่าเป็นยุคของการปฏิรูป งั้นการปฏิรูปมันก็ต้องทำในสิ่งที่ คนอื่นๆทำมาเนี่ยไม่ต้องทำต่อไปหรือนักการเมืองอื่นที่ทำมาเนี่ยต้องไม่ไม่ทำต่อไปหรือข้าราชการเคยทำมาเนี่ยต้องไม่ทำต่อไปงั้นการที่เอา
อืม
บุตรหลานพวกพ้องของตัวเองมามาเสวยตำแหน่งกินภาษีประชาชนอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าในยุคปฏิรูปเนี่ยมันควรจะไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าณวันนี้ก็ยังมีอยู่
อือฮึ อืม อืม
และมีอยู่ก็เฉพาะคนที่ เป็นระดับ สูงสุดของประเทศด้วยนะครับเป็นถึง
ครับครับ
น้องชายหัวหน้าคอสชน้องชายนายกรัฐมนตรี ซึ่งเรื่องเหล่านี้ผมคงต้องนำความไปฟ้องร้องต่อศาลลำดับต่อไปนะครับแต่ว่าต้องรอผลการวินิจฉัยขององค์กรอิสระหลายๆองค์กรที่ผมไปร้องเรียน
อืม ครับ อืม
มาแล้วก่อน
ครับมองมองการทำงานขององค์กรอิสระโดยเฉพาะปปชในยุคสมัยนี้อย่างไรครับมีความจริงใจในการตรวจสอบการทุจริตหรือว่าความไม่ชอบมาพากลในระบบการบริหารประเทศไหมฮะ
ผมผมก็มีเพื่อนหลายคนที่อยู่ในนั้นนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นระดับปฏิบัติการนะครับ
ครับ อือฮึ
หลายคนก็ บอกผมตามตรงว่าส่ายหน้านะครับ
อืม
เพราะหลายคนบอกว่า จะหยิบเอาประเด็นเฉพาะเรื่องที่ที่เป็นข่าวที่หวือหวานะครับ มาดำเนินการส่วนเรื่องที่ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่หวือหวาหรือไม่เป็นที่สนใจเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะ เก็บทับไว้ก่อนนะครับ
อืม
ไม่ได้ให้ความสนใจนะครับและที่สำคัญ คณะปปชชุดใหม่เนี่ยผมโดยส่วนตัวผมยังไม่ไม่ได้ให้เครดิตหรือให้ความเชื่อถืออะไรนักโดยเฉพาะคนที่มาเป็นประธานซึ่งจะเป็นอดีตนายตำรวจนี่นะครับ
ครับ
แล้วก็หลายคนเพื่อนผมที่อยู่ฝ่ายปฏิบัติการในในปปชเองก็บ่นว่า พอมีตำรวจมาเป็นผู้นำองค์กรเนี่ย ก็มักจะไปดึงเอา พรรคพวกนะฮะเพื่อนฝูงลูกน้องซึ่งเป็นตำรวจเนี่ยเข้ามาในองค์กรเต็มไปหมด
อืม
จนจนทำให้ปปชกลายเป็นรัฐตำรวจไปแล้ว
ครับ
นี้เป็นต้นหลายคนก็บ่นมาให้ฟัง
อืม ครับ
ส่วนการทำงานเองก็ยังไม่มี ยังไม่มีผลงานอะไรเป็นเป็นชิ้นเป็นอันมากมายนักนะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็คงต้องต้องระวังและติดตามกันต่อไปครับ
อืม อืม ครับแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องหัวใจเพราะว่ารัฐบาลคสชเข้ามาก็เพราะว่าต้องการจะกลับมาแก้เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันอันนี้เป็นหัวใจหลักทีนี้ประเด็นนี้มันใช่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆแต่มันเป็นเรื่องใหญ่ปปชมองเรื่องนี้เป็นเป็นแค่เรื่องไม่ได้อยู่ในกระแสเหรอฮะหรือยังไง
ผมผมคิดว่าปปช.ชุดใหม่คงต้อง ต้องสดับรับฟังเสียงของสังคมให้มากขึ้นนะครับ
ครับ
เพราะว่าหลายคนก็ก็เคยตำหนิ คณะกรรมการว่าอาจจะมาโดย ความมีสัมพันธ์กับผู้มีอำนาจในชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อือฮึ
นะครับซึ่งมันก็ปฏิเสธความจริงเหล่านั้นไปไม่ได้เพราะหลายท่านเองก็เคยเป็น คนติดตามเคยเป็นผู้รู้ใจกันมาก่อนนะครับแต่การที่
ครับ
รัฐบาลปัจจุบันหรือคสช.มีนโยบายในเรื่องการปราบปรามคอร์รัปชันค่อนข้างที่เด็ดขาดเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเด็ดขาดแล้วแล้วสามารถสร้างรูปธรรมออกมาให้ชัดเจน ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ไม่ลูบหน้าปัดจมูกได้เนี่ยผมคิดว่ามันก็จะเป็นอานิสงส์ที่สำคัญแต่ณวันนี้มันยังไม่สะท้อน ไอ้รูปธรรมอย่างนั้นออกมาค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเพราะว่าหลายกรณี ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ล้วนแต่เป็นกรณีที่เกิดขึ้นจากคนในรัฐบาลทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
ดังนั้นการการที่จะทำให้สังคมไว้วางใจหรือเชื่อถือว่านโยบายปราบคอร์รัปชันจะเด็ดขาดจริงจังมากน้อยแค่ไหนเนี่ย มันก็ต้องเอาเรื่องกรณีต่างๆอย่างที่ผมร้องเรียนไปเนี่ย เอามาไต่สวนพิสูจน์หาข้อเท็จจริงแล้วก็วินิจฉัยออกมาให้สังคมได้รับรู้โดยเป็นการเร่งด่วนนะครับ
อืม
แล้วก็ทำให้เรื่องนี้
ครับ
เปิดความจริงให้ปรากฏนะครับก็จะได้รับการ
อืม
สนับสนุนหรือชื่นชมจากภาคประชาชนแต่ว่าถ้าเรื่องเหล่านี้ถ้าไปเกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญกับคนที่อยู่ในแวดวง
อือฮึ
ผู้มีอำนาจด้วยกันเองแล้วก็งุบงิบกันไปเนี่ยผมคิดว่าสาธารณชนก็คงจะ ไม่ให้ความไม่ให้น้ำหนักไม่ให้ความน่าเชื่อถือกับองค์กรเหล่านี้ซึ่งในที่สุดมันจะกลายเป็นการแค่โฆษณาชวนเชื่อไปวันๆแล้วก็ไม่เกิดมรรคผลอะไรในสังคมครับ
อืมครับหลายคนบอกว่าการตรวจสอบการทุจริตในกองทัพในยุคที่กองทัพมีอำนาจมากมายขนาดนี้เนี่ย ไม่มีทางที่จะทำสำเร็จได้กรณีของอุทยานราชภัฏอันนี้ก็เป็นตัวอย่างชัดเจนคุณศรีสุวรรณเชื่ออย่างนั้นไหมครับ
ครับ ผมผมก็ผมก็ ชักจะคล้อยตามไปกับสิ่งที่จอมพูดนะฮะเพราะว่าณวันนี้เราต้องยอมรับความจริงว่าไม่มีใครแทบจะไปแตะต้องทหารได้เลย
ครับ อือฮึ อืม
นะครับหลายโครงการที่เป็นที่ครหากันของสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ่อเอ่อเครื่องตรวจวัตถุระเบิด
ใช่ครับ
นะครับ อี ที สองร้อยเครื่องเอ่อรถอะไรฮะเรือเหาะนะครับ นะครับหรือแม้แต่เรื่องล่าสุดที่เป็นกรณีวิพากษ์กันมากขึ้นก็คือเรื่องของการซื้อเรือดำน้ำเนี่ยนะครับหรือแม้แต่การเพิ่มงบกระทรวงกลาโหมขึ้นมา
อืม ใช่ครับ
หลายเท่าเลยเนี่ยนะครับปีรู้สึกปีนี้จะ สี่พัน กว่าล้านเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
ครับ
คือประเทศเราจะไปรบกับใครเราก็ยังตั้งข้อสังเกตกันอยู่นะครับแล้วก็เรื่องที่เป็นปรากฏเหล่านี้ก็ดูเหมือนจะจะหายไปกับ
อืม
สายน้ำหรือกระแสลมเหมือนเป็นคลื่นกระทบฝั่งไปสิ้น
ครับ
นะฮะไม่มีไม่มีหน่วยงานอิสระอย่างปปชที่ออกมาฟันธงหรือชี้ ให้ชัดเจนว่ากรณี จี ที สองพัน หรือสองร้อยเนี่ยนะครับหรือแม้แต่เรื่อง เรือเหาะเนี่ยมันมันเป็นอย่างไรหรือแม้แต่เรื่อง เอ่อ ราชภัฏนี่นะครับ
ครับ
ผมคิดว่าหลายคนก็ก็ปักใจเชื่อนะครับว่ามันมันไม่ได้โปร่งใสอย่างที่ปปช.ออกมาวินิจฉัยนะครับแต่ว่าณวันนี้เราก็ต้องยอมรับความจริงว่า ทหารก็มีอำนาจนะครับ ก็ทำอะไรก็ก็อาจจะหลายคนอาจจะไม่
อืม
ไม่สามารถไปท้วงติงหรือไปดำเนินการใดๆได้ก็เป็นเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าน่าสงน่าสงสารสังคมไทยครับ
ครับ ครับ ออกมาตรวจสอบกองทัพในยุคที่กองทัพมีอำนาจแบบนี้ มีความวิตกกังวลเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตไหมฮะ ถูกคุกคาม ถูกเล่นงานหรือ
ก็
<chuckles>
ก็เป็นก็เป็นเรื่องที่ ผมก็ปริวิตกอยู่ตลอดนะครับเอ่อก็ก็แต่ว่าผมไปที่ไหนก็มีทหารตามมาอยู่เรื่อยนะฮะ
ครับ อืม ใช่ครับ
แรกๆก็ตกใจตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ แต่หลังๆก็ไม่รู้จะไปตกใจอะไรแล้วครับเพราะว่า
อืม
มันมาบ่อยเหลือเกิน
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้ก็มาบ้านผมนี่นะครับมาที่สมาคมผมเนี่ย สองสัปดาห์ก็มาทีละ
อือฮึ
นะฮะมาอยู่เรื่อยๆ
อืม
นะฮะจนชาวบ้านชาวช่อง แวดล้อมเนี่ยเขาตกตกใจกันหมดนะครับ
ครับ
หลังๆก็มาบ่อยมาบ่อยเหลือเกินจนชาวบ้านเขาก็ชินไปละ
อืม
นะฮะวันดีคืนดีก็เรียกผมก็ไปในค่ายอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรผมก็บอกแล้วผมเป็นนักกฎหมายผมเป็น
ครับ
คนของชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนเสียหายมาผมก็ไปดำเนินการตามครรลองตามกฎหมายทุกอย่างไม่ได้มา ปลุกระดมประท้วงไปอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
ครับ
มีประเด็นขัดแย้งผมก็ไปร้ององค์กรอิสระมีประเด็น
อือฮึ
ผิดกฎหมายผมก็ไปฟ้องร้องต่อศาลมันก็เป็นครรลองที่ผมทำได้ทุกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่มีทหารมาตามมาอะไรผมเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์และผมไปยื่นเรื่องเมื่อวาน
ครับ
ก็ยังมีทหารตามไปสองสามท่านนะไปเก็บภาพเก็บข้อมูลไปเก็บคลิปอะไรมาซึ่งผมก็ไม่ได้ให้ให้น้ำหนักให้ความสนใจอะไรฮะ
<chuckles> ครับ อือฮึ
ผมถือว่าสิ่งที่ผมทำไปเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องประโยชน์ส่วนตัวของผมแต่ว่าเป็นเรื่องของประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก
อืม
เราก็ทำไปตามหน้าที่แม้ว่าจะมีแรงกดดันมีการข่มขู่มีอะไรผมก็ถือเป็นเรื่องปกติฮะเพราะว่าถ้าไม่งั้นก็คงไม่กล้าออกมาทำอย่างนี้ครับ
ใช่ครับ ครับ ก็ ทีนี้ในส่วนของกรณีของคุณผ่องพรรณเองเนี่ย ถ้าหากว่าทางองค์กรอิสระปปชยังคงเงียบอยู่เนี่ย จะ จะเดินหน้าต่อยังไงครับ
ก็หลังจากต้องรอให้ทาง ทางปปช.เขาวินิจฉัยออกมานะครับวินิจฉัยออกมาถ้าเป็นเป็นคำที่ร้องเรียนก็จบไปถ้าว่าแต่ว่าถ้าเป็น
อือฮึ
วินิจฉัยว่าถูกต้องแล้วถูกดีแล้วไม่ผิดแล้วเนี่ยผมก็คงต้องนำความขึ้นฟ้องร้องต่อศาลปกครองครับ
อ๋อ ครับ การดำเนินการทางศาลต่อนะฮะ หลังจากนี้ว่า
ใช่ครับใช่ครับแต่อย่างน้อยมันจะเป็นการ
ผลออกมาจะเป็น
มันจะเป็นการประเมิน องค์กรอิสระ
ใช่ครับ
หรือปปชนะครับว่า
อืม
ว่ามีการดำเนินการ ตามเจตนารมณ์ของการจัดตั้งองค์กร หรือมีการดำเนินการในลักษณะที่เป็นไปตามตัวบทกฎหมายมากน้อยแค่ไหน
อืม
เพราะว่า วินิจฉัยออกมาถ้าไม่เป็นไปตามที่ผมร้องเรียนเนี่ยผมคิดว่าสาธารณชนเองก็ประเมินได้นะครับว่าองค์กรเหล่านี้
ใช่ครับ
บุคลากร หรือผู้บริหารขององค์กรเหล่านี้เนี่ย ดำเนินการเพื่อประโยชน์ของประชาชนเพื่อประโยชน์สาธารณะหรือเพื่อ อำนาจของใครคนใดคนหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วจะเป็นที่พึ่งของสังคมไทยได้หรือไม่
อืม
อันนี้มันจะเป็นตัว เป็นโจทย์ประเมินให้กับปปชเองในอนาคตอันใกล้ครับ
ใช่ครับถูกต้องครับขอบพระคุณครับคุณศรีสุวรรณ จรรยาครับขอบคุณมากครับแล้วก็ให้กำลังใจในการตรวจสอบ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
นะครับต่อไปขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณศรีสุวรรณ จรรยานะครับเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะครับซึ่งก็พูดถึงเรื่องของการดำเนินการกับครอบครัว จันทร์โอชานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผ่องพรรณ จันทร์โอชาแล้วก็ ซึ่งเป็นภริยาของพลเอกปรีชาจันทร์โอชาปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับเป็นข่าวเป็นคราวที่ทำให้ โลกในโซเชียลมีเดียนั้นก็มีการติดตามแล้วก็ตรวจสอบนำเอาภาพต่างๆในส่วนของพฤติกรรมของคุณผ่องพรรณ จันทร์โอชาออกมา นำเสนอกันอย่างต่อเนื่องและวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับเอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคุยกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ